Huawei P10 Plus เผยคอนเซปต์ใหม่พร้อมระบบสแกนม่านตาและ Ring-Flash จัดเต็มด้วยจอ 2K 5.5 นิ้วขอบโค้ง ชิปเซ็ต Kirin 965 RAM 8GB และ Android 7.0 แหล่งข่าวแห่งหนึ่งในประเทศจีนได้เผยภาพคอนเซปต์ใหม่ของ Huawei P10 Plus ออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งเผยให้เห็นถึงการดีไซน์หน้าจอขอบโค้ง และมีปุ่มโฮมแบบ Hard Key ที่คาดว่าฝังเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไว้ และใช้งานกล้องดิจิตอลแบบคู่จากแบรนด์ Leica พร้อมไฟแฟลช LED ในลักษณะวงแหวน รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง และเมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน พบว่าภาพคอนเซปต์การดีไซน์ของ Huawei P10 Plus มีความแตกต่างจาก P10 ตรงบริเวณด้านบนหน้าจอแสดงผลที่มีเซ็นเซอร์เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุด ซึ่งในเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นระบบสแกนม่านตา รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลัง มีความเป็นไปได้ว่า P10 Plus อาจจะรองรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือทั้งหมด 2 ตำแหน่งก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Huawei P10 Plus อาจจะมาพร้อมฟีเจอร์ระดับ High-End แบบจัดเต็มมากยิ่งขึ้น ดังนี้ หน้าจอแสดงผลขอบโค้งทั้ง 2 ด้าน ขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียด 2K ชิปประมวลผล Kirin 965 RAM 6 GB และ 8 GB ROM 128 และ 256 รองรับ micro SD card กล้องดิจิตอลด้านหลังแบบคู่ แบตเตอรี่ความจุ 3,650 ทำงานบน Android 7.0 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการชาร์จแบตเตอรี่ไร้สาย และคาดการณ์กันไว้ว่าทาง Huawei เตรียมเปิดตัว Huawei P10 ภายในงาน MWC 2017 วันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ดังนั้นคงต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าเราจะได้เห็นโฉมหน้าของ P10 และ P10 Plus ภายในวันดังกล่าวจริงหรือไม่